กระซิบบอกเล่านำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองนะคะ รถพร้อมใช้พร้อมขับได้เลยค่ะ สวยสไตล์เดิมๆเลยนะคะ ตามข้อมูลที่ผู้ขายลงไว้นะคะ รถ ISUZU D-MAX สองจุดห้า SLX ค่ะ รถกระบะปี ศูนย์แปด เกียร์ธรรมดา คันนี้เลขทะเบียนสวยด้วยนะคะ ทุกท่านไม่ได้สวยแต่ตัวรถแล้วนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ภายในสะอาดกระจกขึ้นลงไฟฟ้านะคะ มีจอ Android ค่ะ ขับดี คัสซีสวย รถพร้อมใช้ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท อยู่นนทบุรีค่ะ สนใจนัดดูรถกันได้นะคะ ติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมคุยกันได้นะคะ สามารถคุยกับผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินใส่ข้อมูลเบื้องต้นไว้ให้ทั้งหมด และหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่สนใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ